โอ้ my god นี่เรากำลังเปย์คนรวยอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย มีการรายงานนะคะว่า สามสิบ idol Kpop ค่ะ ที่รวยที่สุดในเกาหลีนะคะ สี่สาว blackpink ค่ะ ก็ติดอันดับนะ ครบทั้ง สี่ คนค่ะ ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยพวกเธอก็อยู่ในวงการนะ แทบจะเรียกได้ว่าน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ โดย Lisa ค่ะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบหก นะคะ มูลค่าของเธอค่ะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ ส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตามมาด้วยนะคะ พี่ซูค่ะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็สาวโรเซ่ค่ะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ตามลำดับตามนี้เลยค่ะ โอ้ยสาวๆนะคะ ก็สวยแล้วก็รวยมากนะคะ ธรรมดาซะที่ไหนอะนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ค่ะเขาก็วัดกันนะในหมวดของนักร้องอะนะคะ ฝั่งนักร้องชายเนี่ยก็จองกุกค่ะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ นะคะ วี บี ที เอส นะคะอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ถัดมานั่นเองนะคะ ส่วนอันดับที่หนึ่งค่ะเป็นของลุงผักจาก เจ วาย พี นั่นเองนะคะ แล้วก็อันดับที่สองค่ะเป็นของคุณคิมแจจุงนะคะ จากทงบังชิงกินั่นเองค่ะ แล้วก็อันดับที่สามค่ะเป็นของไซนะคะ ส่วนอันดับที่สี่ค่ะเป็นของ G Dragon นะคะ แต่ละคนค่ะก็อยู่ในวงการนะมานานๆแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วน ไอ ยู ค่ะอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ส่วนคุณเจสสิก้านะคะ Girl Generation ค่ะก็อยู่ในอันดับที่ สิบสอง นั่นเองนะคะ อาแอดนะคะก็เอาอันดับค่ะ idol Kpop สามสิบ อันดับแรกนะคะที่เขาบอกว่ารวยที่สุดตอนนี้นะก็เอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า